นี่ได้ห้าตัวนี่ได้กระพร้อมก้านนำได้นี่5ห้าตัวกระแชบได้นะพี่น้องกำลังปีงกำลังยากกำลังยากแฮมแฮมกบกอบจังจังไปฟักบายดีทุกคนมือเนียวกระซี่ไปเลาะ ของกระปอกอย่างอุปกรณ์เขาก็ม <parler> ีกระทุนแล้วก็ไม่ข่องว่าเอาบู๊บวะที่มีทุกคนปกติอันยามนีข่องได้แล้วเขาก็ไปเลาะแถวเขตเขตหนาเขาลงไปพูนลงไปแถวกลางนองแถวบุบแถวนองลุ่มเลาะบึงแต่เราแต่เราอุ้มเพราะมันี่มีว่าปกติอันอายุหนานี่ ่อ,อ,อ,อโอ้โหมันจะมีกูมีเพราะว่าที่เขาขายตลาดเขาขายยู่ตลาดหันห้าตัวสิผันถึกตัวละช่องผันคือพอแพงอันนี้แค่ได้ช่องชั้นโตก้อย้อก,กติแล้วนะต้องใช้มมนบกุกติ <laughs> บเห็นบเห็นโตนกเข้มหัวแล้วน่าจะได้เป็นบเห็นงูพี่น้องเออเห็นแล้วแล้วตัวนึง ข้าก่อนยน่นอนว่านี่ยข้อเป็นคนนึ่งนที่ยันกระป๋องแต่ถึงเบอร์แล่วจับได้แต่ว่าให้โดนคุบเนี่ยโมกาเลยกระป๋อมพี่เกี่ยม ไปย่านเนี่ยนั่นได้ข่อยตื่นมันหย่าอิติไายเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าแบบเข้าหูเข้าเนดเดแดงจังคล้องกระปอบรับเอาทาเล่นตัวเองวันนี้ต้องต้องได้ักก่อยต,อต้องได้ักก่อย ตั้งเป้าหมยไว้ก่อย,อยก่อยกระป๋องปกติแคมหัวนะนี่นะมันจะ,จจะมีจะนี่บนนี้หรือว่ามันยังบมแห้งแรงพอปกติยามแรงเลยลายเปินว่าสงครามยังว่จบจะเฝ้า,านกทหารเอาไหมจะเฝ้า,านับศพทหาร เห็นแล้วแต่ว่าอยู่ชูงอะไรข้าพอมั่กล้ามาจาังหนึ่เบิ้งสี่ชูวงหบิง่งนี่นี่นี่เจ้ออมามันได้บ่าเบิเ๋งติดตามตอนต่อไป 全国。 นี่พี่น,น้องนี่นี่นี่หอมไงกับฟอมกานาคากับ <c oughs> กับฟอมกาที่ว่ามันเฮยังครับยิงท้องตูยิงพึง่อีกตัวหนึ่งพอตกคุมได้อีกแล้วพี่น้องตัวหนึ่งถือกระทุนยิงอีกตัวหนึ่งที่ฮอดปลายเลยมันบินขึ้นไป จนรรสรุปก็คือไอช่องโตปลอมกากับปลอมธรรมดาก็เรว่าโอเค้วยกระทุนเพราะว่าไม่คลอกบะเทิงมันแล้วก็แห้ผอมพอปกติกับปลอมกามันแห้งยิ่งแล้ว เดี๋าปกตินี่แถวนี่ไลยกระป๋องก็จะอืดอืดเห็นดอนโตงไงก็นี่ฮะก็ได้สามโตเฮ้ยเฮ้ยเ็นหรอยูกระบอกออกไปเลย อตัวนึงนี่คือว่าญ่เติบมันว่านี่น้ำสร้างตัวนี้เกือบห้าสิบหกสิบเกือบลอยปีอยู่เลย ตะกี้ให้มันกินน้ำชางนี่เลยตะกี้น้ำชางอยู่ทงหนาอยู่กลางทงหนาน้ำชางพนกเนาะกระขาวอะไรนเพิ่น,นกินอยู่นี่เลยน้ำชางธรรมดานะปลาแบบนี้ไหลนะปลาแบบหกแน่บางแน่ไม่ไดกบอกคุดกบ <c oughs> เปิดโคห้อยพี่น้องเด้อีกคนนึงหาของกระปอมโคหอยบ่เออองกระปอมพอได้ก่ยพอได้อ้อมอยู่บ่เออ ลาอมาไก่เตอะคงใน,นกระบุมีอยู่แป้งคงเลยนี่ยาวิีเลเบิง่งอยู่แกมปาาบิางนั่น,นบำรุงนี้ก็ละครับงานบิ๊กซีนี่อ,อ,งนนองกินพูนอันนี้แหละเขาเกี่ยวแต่ว่าตัวนี้เงาเงา,เงาที่เขาไปพายงามุงเทียงมุงตูบ อันนี้แหละนาอีกทงหนึ่งอีกทงที่นาไม่ใช่สีเฮอร์มาทงลุมทงคนเล็กอีกฝั่นนนงนั่นเห็นไหมอีกฝั่งน,นั่นเราเห็ดเราเห็ดนาเห็ดปัจจุบันนี่แหละตอนนี้เราเห็นกระป๋อมอีกตัหวหนึ่งภาวนาให้ได้ เลาะมาชามธงเ็นกระปอมเลยเลาะมาชามธงเ็นกระปอมเลยอึดขนาดหรือว่าเป็นคนหน้าตาดีมหาหนิบอ๋อจังบวเหเนญเมดพี่น้องหอทางงาแล้ววับอูมีเลย หายได้กระป๋อมีกเอาบานเลยห่อเทียงเลยนำกระป๋อมกันพี่น้องหนึ่งโตฮะ <c oughs> นี่หได้กระป๋อมกายามดในห้าโตนี่ได้ห้าโตนี่ได้กระป๋อมกานำได้หนี่ ไปกำลังได้ทีเผาแลวก็คูดมันห้าตัวกระแทบได้นะพี่น้องกำลังปีงกำลังย่ากกำลังย่าง,ง,างแฮมแฮมกรอบจังจังไปฟักอื กินอยู่เทงงน่าในฮคอัอลีบานนี้ใส่มากอกพี่น้องเดี๋ยวเอาไปพักกันเด้อให้มันแห้งก่อนในช่วงที่เารอท่ามันซุกเอาปิีงเอากระเก็บสวนเห็นเก็บผักลังบ้านหอมบัวเก็บเอาใบเตยมันใส่บุหรย่อกผัวบวมักปันได้ย้อนมาละพร้อม นี่มาละเราแต่หายังบุทันได้เป็นตัวเป็นมากกันเข้าเก็บเกีเก่นแต่ละมือเก็บพักเคือพอมันเลยเคืออี่ก็ลินจนมืดเลาจังเลนี่เนาวสับนี่มักงหนึ่งเอาอยู่รงบ้านโตกินมักแตงก่อนบัานหนึ่งพอได้กินกับแตงหน่อย มักเดียวก็พอแล้วังแตงมียไล่อยู่ห่างมักหน่อยพอใกล้กินอันนี้เห็ดหัวดีเลยวุ่นมันก็บไล่อยู่เห็ดมะเขืออยู่ในช่องมากว่ะมักนึ่งลิ้นมันกอนมักน้อยก็มีน้ำเขือโดนปิดแช่แล้วพออันนี้กลับนะไปมาบ้านมีมะเขือมังอาแตงแล้วก็มะละแล้วก็ พักหอมบัวบันหามาพักกดพีมามาปรุงกันบัน,นเป็นนัวก็เลย อีบเสรจแล้วละหมาเหนีกเน่าเพินกว่าจยุดที่จริงเรจะสาวได้มือมือเราได้ยองในใจ กินข้ากันบ่กเข้าอ่ะหอมไทรทุบาทปึ๊บม,มันเป็นตา่อยแล้วนะ้อมเสร์ฟแจังมันเป็นเพลย ควมอมเซฟมามามานเซซฟเซๆๆซนีน่ก้อยก้อยกับปอมอ่าพักนี่ยมีมะแปงมะละแ้ะกะมะเขือกระมางงมมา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 ไว้ก,กับปอมคุยทำยังไงอะ

บไวยอ่วะครับเขาเนียวนอ้อมมันแทบแปหนแคบไอืก อะไรนี่ครับลูกข้างกองหน,นุ่ะครับมกแต่งหรือยู่รังบ้านมาเคือก็อยู่ลังบ้านครับอยู่ลังบ้านนี่ครับให้สมบูนอยู่ มันดนยินท่นึงอะนะมันเลแบอันก้อยกับผมมันคือนังบาง้านเคือน่วยท้องน่วยฮึ่อยๆดี่ก็บก้อยเลย เมนูนึ่งที่ค่อยขาวไปเวลากินที่แบบอันนี้ครับ้ำหุง่งมันจะเกินแค่ บักได้่าแครบิลิใครบิลิกอดนี่มาทำไมพี่น้นองเจอกันคล่ปหน้เมืออ่อนี้ก็หากินเดี๋ยวออมหนา้าของกระป๋อม มาค่อยเด้มือหน้าเขาสิแปลงแง่ไปคุดแง่เบิองวิธีการค่อยว่าสีเป็นยังไงติดตามต้นต่อไปมือนี้ผมมาทำอะไรดิ